ยังไม่จับกัง ยังไม่จับกังค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน โอ๊ย ไม่ต้องถ่ายตอนโยนของนะน่าเกลียด นี่ยายคิดจะไม่ช่วยฉันใช่ไหม
อ้าวจะถ่ายคลิปไม่ใช่เหรอ
ไม่ไหวนะยาย ยายมันไม่ไหวนะยาย ถ่ายคลิปก็ช่วยกันได้นะยาย
เอาใบนี้ตีมาโดน
อ้าวเหรอ
เฮ้ยเวียงซะ
สตอไง ให้คนแก่ยกของหนักนะเราคนผอมเราไม่ต้องยกของหนักๆ มากระป๋องไอยำ ข้างไหนไม่ได้ เรียบร้อยจ้าไปแล้วจ้าทุกคน บ๊ายบาย I love you สวัสดีกะเจ้า เฮาก็เป็นสาวเหนือเน้อวันนี้ <coughs> เสื้อสวยไหม เนี่ยที่บอกว่าซื้อมาแหละไม่เคยใส่ ซื้อมาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ยแต่ไม่เคยใส่นะ <coughs> สวัสดี ตอนเช้าวันวาเลนไทน์นะคะเนี่ยทาแป้งเราเนี่ยทาแป้งทาปาก ผูกหัวจุกเห็นไหม สาวเหนือชัดๆนะ เรามองไม่เห็นกันใช่ไหมวันนี้ไม่ได้กินกาแฟนะ วันนี้จะกินข้าวแต่วันนี้มีนี่ด้วย เลน เลนที่น้องชายให้ไว้ยังไม่เคยใช้เลยเออเคยใช้ไปครั้งสองครั้งละแล้วก็เก็บไว้จนลืมอ่ะ เอ๊ะเห็นหมดเลยเห็นไหม โอ้โหเห็นทุกองศาเลยเลนมันกว้างดีจังเลย นี่ ไปย่างกินอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ข้าวต้ม ข้าวสวย ข้าวสวยในหม้อละ ใส่น้ำร้อนแล้วก็จะใส่อันนี้ลงไป นะจ๊ะ ก้อนละสิบห้าบาทเนี่ย ซื้อมาจากเซเว่น มันเป็นมันเป็นซุปอ่ะ มันเป็นก้อนซุปอ่ะ ใส่ลงไปก็จะละลายเลย เห็นไหม มันมีอีกห่อหนึ่งสีน้ำเงินวันนั้นกินไปแล้ว วันนี้ไม่กินกาแฟ ตื่นสายอยากกินอะไรแบบ เหมือนกับกินข้าวอ่ะ ก็เลยกินแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะกินกับหมูหยอง ง่ายๆ สบายๆ ง่ายๆ สไตล์แพนด้า อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้วมา
ลูกชายนะจ๊ะ
อ่าสวัสดีครับ
พอแม่ อ่ะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้รู้นะ เดี๋ยวนี้เป็นงาน พอแม่จับ ดูฉันผูกจุกเป็นไอ้นั่นนี่นะ พอแม่จับกล้องปุ๊บนะ เดินมาแล้ว จะมาทักทายนะ มาสิ มาสวัสดี สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ
I love you ด้วย
ทำนี่
I love you ด้วยดิ บ๊ายบายด้วย กินข้าวต้มป้าเอากล้วยมาให้
ดำดำ
กินได้ กินด้วยกันได้ ไม่ใช่ปัญหา มานี่ขนมไส้กรอก กินปะ
นั่นมันจะกินหรือเปล่า
ไม่กินถามมันละ
กินหรือเปล่า
ไม่เอาถามมันแล้ว
เมื่อเช้ามันกินขนมกรอบ
กินอะไรนะป้า
กินขนมที่
เหรอ
กับกาแฟ
<laughs> เมื่อคืนนะ เสร็จกี่โมงอะ เสร็จเกือบเกือบตีสองนะ เสร็จหน้าบ้านเนี่ย เกือบเกือบตีสองนะ มันก็อยู่จนถึงเกือบตีสองนั่นแหละ แล้วมันก็ไปเดินเดินไปส่ง พี่น้องเล็กอะ อีกคนหนึ่งที่เขาชอบมานั่งที่เนี้ย นั่งหน้าบ้านบ่อยๆอะ บ้านเขาอยู่ข้างนอก มันก็เดินไปส่ง เกือบตีสอง หน้าฉันวอกไปนั่นน่ะ อีวอก <laughs> ปาชีทำอะไร ไม่อยากถ่ายให้ดู นางกำลังหั่นหอมอยู่ หั่นหอมล้างหอมล้างกระเทียม เนื่องจากว่าวันนี้เราจะต้องทำกุ้งสวรรค์เพิ่มนะจ๊ะ กุ้งสวรรค์หมดแล้ว เมื่อคืนได้เป็นสามรสเพิ่มมา วันนี้จะเป็นกุ้งสวรรค์กับโคตรเผ็ดนะจ๊ะ อืม กินเหมือนกินน้ำซุปแหละ เหมือนกินข้าวต้มอะ ประเด็นคือ มันมีข้าวแห้งติดทัพพีอยู่ มันก็จะแห้งๆกรอบๆปนไปด้วย เอาหมูยองใส่ไป หิวข้าวเหรอ ไม่หิว ดูดบุหรี่หรือเปล่า อย่ามาดูดบุหรี่แถวนี้นะ ดูดบุหรี่ไปดูดนู่นหน้าแพร พี่ตากินข้าว อือหือ ใส่หมูหยองลงไป คุณคะ คนอื่นก็ยังไม่กินอะไรกันเลย
น้ำมันก็ไม่ครับ
โอเค คนอื่นเขายังไม่กินอะไรกันเลยอะ แพนด้าตื่นปุ๊บกินปั๊บ ก่อนนอนก็กิน กินเกือบจะยี่สิบสี่ชั่วโมง เสื้อตัวนี้จะได้จะใส่ได้ทั้งวันหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่ชอบเสื้อที่เสื้อผ้าที่มันแบบว่าไม่ค่อยยืดอะ ใส่แล้วอึดอัด นี่ก็ใส่มาให้ดูสวยๆใสๆแล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี่อาจจะไปเปลี่ยนก็ได้ อยากถ่ายให้ดูลูกชายเลย มันนั่งมองแม่แบบ แม่กูสวยมากวันนี้ แม่สวยไหม
สวย
อืม เห็นไหม มึงไม่สวยสิ วันนี้มึงอดข้าวแหละ
อืม ไม่ค่ะ
<laughs>
พูดจริงหรือเปล่าสวย จริงหรือเปล่า อ้าวใส่หัว
เห็นปาจีแวบๆแม่ใส่เสื้อสีชมพูนะจ๊ะ โดนเมียบังคับ อร่อยนะ เอาต้มใส่น้ำร้อน ใส่ก้อนซุป กินง่ายๆ แต่อร่อย อะไร นั่งระวังละอุออก <laughs> ผมชอบนั่งยกขานะ ละอุมันจะออกนะ เห็นกันชัดไหม อันเนี้ย เห็นชัดสะใจไหม มันสเปโร่มันจะสงสัยแม่ไหมว่าแม่มันคุยกับโทรศัพท์ได้ทุกวี่ทุกวัน จะเก้าโมง จะสิบโมงแล้วเนี่ย วันนี้สายสุดๆเลย เมื่อคืนกินยาแก้ยอกไปเลยเม็ดหนึ่ง มันก็นอนไม่ได้ เจ็บในอก สเปโร่มันมองแม่ไม่ห่างตาเลยนะนี่แสดงว่าแม่ต้องสวยมาก เล่นแบบนี้ชอบไหมเลนกว้างๆเนี่ย ถ้าชอบเดี๋ยว รอบหลังได้ เอามาใส่บ่อยๆนะ หรือว่าชอบแบบเห็นหน้ากันชัดๆแต้วแนว แบบนี้ก็เห็นหน้ากันชัดดีนะ ใช่ไหม มาถอยไปอีกนิดนึง ค่อยๆเลื่อนไป คือแม่กระดานนี้มันไม่ มันไม่ค่อยเท่ากัน นี่ก็ชัดดีนะ อ้าวฝาฉันไปไหนเนี่ย นี่ไง เลน พี่ชายท้องโตให้มา แบบนี้ชัดกว่า หิวข้าว หิวข้าวอ่ะ นั่งมองแม่มันแบบว่า เรียกกินบ้างเถอะ หมดแล้วเนี่ย เหลือแต่น้ำ ท้องโตใส่ไปโรงพยาบาลแล้วแน่เลยวันนี้หมอนัด เงียบๆ น่าจะไปตั้งแต่เช้าแล้ว พอ กินกล้วยต่อ กล้วยดำมาก และมันก็คงจะหวานมากเช่นกันนะ อือหือ ทุกๆคน น่าจะแกะยังไงล่ะเนี่ย กล้วยอย่างเงี้ย เอาไปย่างนะ อร่อยนะ ดำปื๋อมาแล้ว อืม เห็นไหมเขาทำอะไรกัน เขาทำงาน เป็นน่ากิน ลาไปแล้ว ไม่มีอะไรมากหรอกเนี่ย บ๊ายบาย I love you ไว้นี่ฉันรักเธอ ฉันรักไม่เธอ สไลด์โยรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> เจ็บ
เอาอุ้งมือนะเนี่ยไม่ได้เอา
ป้าบอกว่าโดนนวดแต่ก็ต้องให้ขายของด้วย โอ้ยทุกคน ช่วยแพนด้า
ไม่ได้ถ่ายคลิป
<laughs> มาช่วยแพนด้าซื้อน้ำพริกด้วย
อ่ะหงายมา